นะครับหมายเลขทะเบียนตามที่น้องๆเป็นโต๊ะซ้ายมือ สองร้อยที่สี่ร้อยเป็นโต๊ะกลางนะครับ
คือเห็นใจนะอากาศแบบนี้นะ เห็นใจมากเลย เราเลยจัดรถรางให้ เพราะว่าคันสุดท้าย
เชียงใหม่เชียงรายเหมือนผลัดผ่านๆมาเพราะว่านะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยของผู้บังคับบัญชาว่าการเดินทางกลับบ้านค่อนข้างที่จะไกลแล้วก็ใช้เวลานะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะมีการปรับเปลี่ยนทหารที่จะมาประจำการที่
ก็ทำก็สบายสบายนะครับ ไม่มีอะไรหนักอย่างที่เราคิด ลงมาเมื่อปีสองศูนย์สองพันร้อยยี่สิบ สังกัดของ
หลายคนยังไม่เกิดเลยนะ
นี่ นี่ถือว่าเป็นบ้านเก่าครับวันนี้พาหลานมามาส่งเลย ถือว่าการ
ช่องทางทหารกองหนุนนะฮะทหารกองหนุนคือคนที่ผ่านกระบวนการจบรดปีสามหรือว่าผ่านการเป็นทหารกองประจำการมาแล้วนะครับสอบกันเฉพาะกลุ่มทหารกองหนุนซึ่งสอบกันภายในค่ายของเรานะครับเปิดทุกปีนะครับปีละหลายๆตำแหน่งนะครับอย่างผมเองก็เป็นตำแหน่งเสมียนอัยการศาลนะครับก็ตอนนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนเป็นเสมียนกิจการพลเรือนก็เป็นในสายของทหารกองหนุนได้เช่นกันครับ
ครับและพอเข้ามาเสร็จเนี่ยพูดเก่งเขาก็เลยให้จับไมค์ปืนเลยไม่รู้จักเลยว่าจะยิงกันยังไงเรียนแค่รอดอมา
ไหนนะครับ
อ่า
พี่ชัยรัตน์หรือพี่สุดใจนะครับ
ครับ เจ้าพิธีนะครับอาริยะอะไรเจ้าวัดนักช่วย
ผมพลตรีวิทยาแก้วพรหมรองแม่ทัพภาคที่สาม ก็ดูแลเรื่องการ การตรวจเลือกทหารเข้ามาเป็นทหารดูแล ทุกสุขด้านสวัสดิการด้านขวัญกำลังใจของลูกน้องทุกระดับชั้นและโดยเฉพาะกำลังพลที่เป็นพลทหารที่ ที่พวกท่านมาส่งก่อนแล้วสมัยก่อนโอ้เป็นทหารกลัวเข้ามาเป็นมึงตายแน่เห็นไหมแต่เดี๋ยวนี้รุ่นรุ่นหลังๆรุ่นสวยๆแบบนี้วัยประมาณนี้เดี๋ยวนี้เข้ามา เป็นทหารแล้วก็ เราก็ฝึกให้มีระเบียบวินัย ทหารต้องมีวินัยก่อนเพราะว่าเราเป็น
ตำรวจด้านหลังเลยนะครับ
ตอนนี้ เราแบบให้เรียนต่อมมหกอาวุธมาให้เขา ตอนเข้ามาในอาวุธให้เขาเดี๋ยวพอเรียนได้สัก ฝึกได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์เขาก็จะถาม ฝึกจบนะเรียนต่อให้จบมหก ถ้าเขามีความรู้อยากเป็นนายสิบเป็นได้นะ
ยังไม่เสร็จอยากจะดูลูกหลานนะครับ ด้านหลังนะครับด้านหลังอาคารเสนาหมานะครับมีน้ำดื่ม ห้องน้ำด้านหลังสโมสรนะครับเลี้ยวซ้ายมองไปด้านหลังเลี้ยวซ้ายนะครับ
พื้นที่ในการสร้างคนนะครับเป็นวิทยาลัยลูกผู้ชาย ที่นี่เรียกว่ากองร้อยมณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า และตอนนี้นะครับเปลี่ยนชื่อเป็นหน่วยฝึกทหารใหม่มณฑลทหารบกที่ สามสิบเก้า ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นหน่วยฝึกนะครับเราใช้พื้นที่
ทุกอย่างครับมือเราเนี้ยเหมือนกันทุกอย่างสำหรับหนึ่งคนเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างครับ นี่เลยก็ได้ครับได้เลยตามผมได้เลยครับเชิญครับเชิญครับ
ห่อนี้ก่อนนะใครชอบตาอันนี้เย็นนะ แม่สงสัยอันไหนหยิบเลยอ่ะสมุด อันนี้เราดูสมุดอันนี้มีเงินบัญชีอยู่เนี่ยดูที่มีไหม ไม่บางเล่มไม่มี อ่ามีร้อยบาทเดี๋ยวไปรับที่ครูนะถ้าใครเลขร้อยบาท แบบนี้แบบนี้ แบบนี้เลย นะ แล้วสีสำโรงจะใหญ่แล้วมีคนและรูปหล่อหน้าตาดีเป็นเป็นนายร้อยนะสีสำโรงก็จะ นะขอให้สำเร็จนะครับ น้อยคนที่เขามีความมุ่งมั่น พอพอปลดแล้วกลับบ้าน มีมีพ่อพ่อแม่ท่านใดสงสัยจะถามอะไรไหม